สวัสดีครับพี่น้องครับ ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าวันนี้เราก็ จะได้เรียนในบทเรียนที่ อาจารย์ส่งมาให้วันนี้ผมเป็นคนแบ่งปันแต่ปกติแล้วป้าออนแบ่งปันมาสองอาทิตย์แล้วนะครับวันนี้ผมเองก็จะแบ่งปัน ในเรื่องเกี่ยวกับความรัก เพราะว่าพี่น้องเราเราจะเห็นว่าทุกวันนี้ความรักเยือกเย็นลง ส่วนใหญ่ส่วนมากที่เราเห็นใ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 นปัจจุบันที่เราไปไปมามาอยู่นี้มันเราเห็นแต่ความเห็นแก่ตัว เราวันนี้ผมเองก็ขอบคุณพระเจ้าที่ ที่ได้บทเรียนนี้ก็ไป อ่านผมอ่านหลายรอบแล้วพี่น้องก็ ก็ก็อยากจะมาแบ่งปันพี่น้องในเรื่องราวหลายๆเรื่องความรักของ ของพระเจ้าในคริสเตียนมีกี่แบบผมก็จะ นำพี่น้อง อ่านแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกัน ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาสาธุการพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าพระบิดาสำหรับบทเรียนในวันนี้ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นจะได้เรียนและศึกษา บทความและพระวจนะคำของพระองค์ขอบคุณพระองค์ขอพระองค์ทรงนำข้าพระองค์ทั้งหลายให้เข้าใจและนำไปปฏิบัตินำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ลูกอธิษฐานกราบทูลพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าพี่น้องคำภาษาฮีบรูเป็นความรัก คำ แปลเป็นภาษาก็คืออ่านว่า อาฮาวาซึ่งแปลว่ารักเป็นคำกริยา และ ต่อมา ข้อที่สองความรักคำนามซึ่งเดี๋ยวเช่นเดียวกับภาษากรีก อ่านว่าอากาเป้ อากาเป้ซึ่งเช่น ในสองซามูเอลบทที่หนึ่งข้อยี่สิบหกพี่น้อง โยนาธานพี่ชายของข้าเอ๋ยข้าดาวิดเป็นทุกข์ เพื่อท่าน ท่านเป็นที่ชื่นใจของข้ามากความรัก อาฮาวาของท่านที่มีต่อข้านั้นอัศจรรย์เหนือกว่าความรักของสตรี ฮาเลลูยา แต่ความรักที่มาจากพระเจ้าที่ภาษาไทยมักจะแปลคำนี้ว่าความรักมั่นคงนั้น ในภาษาฮีบรู ใช้คำว่า อ่านว่า เคเสมีความหมายว่า ข้อที่หนึ่งความเมตตา ข้อที่สองโดยใน ต่อพระเจ้าความกตัญญู ข้อที่สามโดยฝ่ายค้านว่าว่าว่ากล่าวคำแปลนี้ไม่ค่อยถูก ใช่ไม่ค่อยถูกใช้ ข้อสี่อัตนัย ความงาม พี่น้องเข้าใจไหม ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าที่ได้เรียนรู้ในวันนี้ผมเองก็ เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างพี่น้องแต่แต่ ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้ามีโดยฝ่ายค้านด้วยนะพี่น้อง ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้า เช่นในปฐมกาลบทที่ยี่สิบสี่ข้อสิบสอง เขาอธิษฐานว่าข้าแด่พระยาเวห์พระเจ้าของอับราฮัมของข้าพระองค์ ขอประทานความสำเร็จแก่ข้าพระองค์ ในวันนี้และขอทรงสำแดงความรักมั่นคง ความเมตตาแก่อับราฮัมนายของข้าพระองค์ ในสองซามูเอล บทที่เก้าข้อหนึ่ง ดาวิดรับสั่งว่า พงศ์พันธุ์ของซาอูลนั้นมีมีเหลือไหม เพื่อเราเพื่อเราจะแสดง ความรักมั่นคง ความกตัญญูแก่ผู้นั้นโดยเห็นแก่โยนาธาน ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้า คำว่าพระเจ้าเป็นความรักปรากฏในสองปรากฏสองครั้งในหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อแปดและข้อสิบหก หนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อแปดผู้ที่ไม่รักก็ไม่รู้จักพระเจ้า ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าพี่น้อง ผู้ที่ไม่มีความรักผู้ที่ไม่รักก็อย่างที่เราได้เห็นที่ผู้ที่ไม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 ่รู้จักคริสตจักรไม่รู้จักพระเจ้าก็คือผู้ที่ ไม่มีความรัก แต่ความรักของพระเจ้าเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่รักแบบอากาเป้อย่างที่เราเรียนกำลังเรียนอยู่ในตอนนี้พี่น้อง เราคือความรักที่มาจากพระเจ้าอาเมนไหมครับพี่น้อง เพราะว่าเรามาคริสตจักร มาด้วยความรักรักในองค์พระผู้เป็นเจ้า ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้า ต่อมาใน บทข้อที่สองหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อสิบหกฉะนั้นเราจึงรู้และวางใจที่ในความรักที่พระเจ้าทรงมีต่อเรา พระเจ้าทรงเป็นความรักอากาเป้ และผู้ที่อยู่ในความรัก ก็อยู่ในพระเจ้าและพระเจ้าก็ทรงอยู่ในคนนั้น ฮาเลลูยาสรุป ขอพระเจ้า เมตตาให้เรามีความรักต่อผู้อื่นซึ่งเพื่อแสดงความกตัญญูต่อพระองค์เช่นกันอาเมน ทีนี้เรามาดู ความรักของคริสเตียน มีสี่แบบพี่น้องในพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาใหม่ ซึ่งบันทึก ด้วยภาษากรีก ปรากฏว่า เกี่ยวกับความรักอยู่ถึงสี่คำด้วยกันเช่น ใช้บรรยายความรักที่แยกย่อยได้ถึงสี่ประเภท ต่อมาข้อที่หนึ่งพี่น้องฟิเลียส ฟิเลียสใน ยอห์นบทที่สิบหกข้อสิบเก้าถ้า ท่านทั้งหลายเป็นของโลก โลกก็จะ ถ้าท่านทั้งหลายเป็นของโลกโลกก็จะ ท่านซึ่งเป็นของโลกแต่เพราะท่านไม่ใช่ของโลกเพราะเราได้เลือกท่าน ออกจากโลกเหตุฉะนั้นโลกจึงเกลียดชังท่าน ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้า ต่อมาความเป็นความรักอย่างแรกของความรักสี่แบบที่กรีก ค้นพบและได้ตั้งชื่อไว้ฟิเลียสเป็นรักง่ายๆเป็นความรักกึ่งระหว่างอีรอส และอากาเป้เป็นมิตรภาพซึ่งมีต่อเพื่อนฝูงเป็นรากฐานของความจำเป็นในสังคมมนุษย์ เราเกิดมาโดยสันดานนะพี่น้อง โดยสันดานของมนุษย์ต้องการความรักและต้องการความยอมรับ นี่แหละคือสันดานของมนุษย์ ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้า แรงนะครับพี่น้องบางคำ ฮาเลลูยา ต่อมา ถ้าเกิดอันตราย อันนี้จะข้ามมานะครับ ครอบครัวจึงเป็นสังคมแรกและมนุษย์ต้องอยู่อาศัยด้วยกันเพื่อมีชีวิตรอดในการเอื้อเฟื้อให้แก่กันโดยพื้นฐาน ซึ่งเป็นความรักชนิดหนึ่งที่พูดได้ว่า ฉันต้องการเธอ ฉันจะเป็นเพื่อนกับเธอ เธอต้องการฉัน ฉันจะเป็นเพื่อนกับฉัน เธอจะเป็นเพื่อนกับฉัน แต่โดยธรรมชาติของมนุษย์ไม่ยืนยาวพี่น้อง ทุกคนต้องตาย ความรักแบบฟิเลียสจึงเป็นรักที่เห็นแก่ตัวเช่น ฉันชอบเธอ ถ้าเธอชอบฉัน ฟิเลียสไม่ค่อยให้อะไรใครเพื่อความรักแต่เป็นมิตรภาพที่ลึกซึ้ง ซึ่งพัฒนาเป็นรักที่ลึกซึ้งต่อไปได้ ถ้าเกิดอันตรายขึ้นกับใครสักคนหนึ่ง ฟิเลียสมักจะมีผลอะไรกับฉันบ้าง นี่คือคำถามนะครับ มีผลอะไรกับฉันบ้าง รักแบบนี้จะต้องจะเอาตัวเองเป็นหลัก ให้ตอบแทนกัน เพื่อมีเมื่อมีเรื่องและผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง แม้จะเป็นรักแบบเพื่อนแต่ไม่สามารถตายแทนกันได้ นอกจากจะใช้อากาเป้แทนความรักเท่านั้น ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้า รักแบบอากาเป้ รักแบบไม่มีเงื่อนไข ไม่มี ไม่มีค่าตอบแทน ไม่มีสิ่งตอบแทน รักแบบ แบบรักแบบ แบบ แบบพระเจ้าพี่น้อง ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้า นี่คือรักแบบอากาเป้ ต่อมาบทที่สองพี่น้อง สตรอง สตรองเก้ สตรองเก้ เป็นความรักญาติพี่น้องเกิดขึ้นในคนทุกคน สตรองเก้เป็นรักที่พัฒนาขึ้นมาตามกระบวนการอย่างชีวิตของคนคนเรามีความเกี่ยวพันกันในการเลี้ยงดู ฮาเลลูยา ขอบคุณพระเจ้า ขอเชิญสวัสดีครับพี่ด้าเชิญครับ ฮาเลลูยา รักกันตามสัญชาตญาณไม่ต้องการผู้เป็นแม่ ไม่ต้องการผู้เป็นแม่ว่าให้ปกป้องลูกน้อยเพราะมันเป็นไปโดยอัตโนมัติ แม้รักถูกแม้แม่รักลูกตัวเอง ฮาเลลูยา ประทานโทษพี่น้องไม่ค่อยชัดเจน รักแบบแม่รักลูกตัวเอง ได้อย่างง่ายดายเพราะนั่นเป็นลูกของแม่แต่ความรักแบบสตอเก้ ก็ยังเป็นความรักที่เห็นแก่ตัว เพราะมีเรื่อง เพราะมีเรื่องการหวังผลตอบแทนตามอารมณ์มาเกี่ยวข้องการแสดงแบบสตรอเก้ พ่อแม่เรียนรู้ความรักแบบ ได้พอเด็กโตเด็กก็จะเรียนรู้แบบความรักแบบอัตโนมัติ ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้า พี่น้องพยายาม ไม่ไม่ต้องพยายามเข้าใจก็ได้พี่น้อง ผมเองผู้ผู้แบ่งปันพี่น้องผมเองก็ยังงงๆอยู่เลยว่าเราศึกษาน้อยพี่น้องเราก็ค่อยๆเรียนไปด้วยกัน เรียนไปเรื่อยๆพี่น้อง ฮาเลลูยา ต่อมา มาดูหัวข้อในมัทธิวบทที่ยี่สิบสองข้อสามสิบเอ็ด ถึงสามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้าพี่น้อง ทรงบัญญัติข้อใหญ่ทรงบัญญัติมัทธิวบทที่ห้าข้อสี่สิบสี่ฝ่ายเราบอกท่านว่า จงรักศัตรูของท่านและจงอธิษฐานเผื่อผู้ที่ข่มเหงท่าน ในยอห์นบทที่สิบสามข้อสามสิบสี่ว่า ให้ในให้บัญญัติใหม่ไว้แก่เจ้าทั้งหลาย คือให้เจ้ารักซึ่งกันและกันเรารักเจ้าทั้งหลายมาแล้วอย่างไร เจ้าจงรักกันและกันด้วยดังนั้น นี่คือเป็นความรักแบบรักแบบอากาเป้พี่น้อง ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้า ก็ ต่อมามาดูในโรมบทที่ห้าข้อห้าและความฝังใจมิได้ทำให้เกิดความเสียใจ เพราะ ผิดหวัง เพราะเหตุว่าความรักของพระเจ้าได้หลั่งเข้าสู่จิตใจของเรา โดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งพระองค์ ได้ประทานให้แก่เราแล้ว สองโครินธ์บทที่ห้าข้อ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด เพราะว่าความรักของพระคริสต์ ได้ครอบครองเราอยู่เพราะเราคิด เห็นอย่างนี้ ว่ามีผู้หนึ่งให้ตายได้ตายเพื่อคนทั้งปวงเหตุฉะนั้นคนทั้งปวงจึงตายแล้วเพราะฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ผู้นั้นก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วสิ่งสารพัดเก่าๆก็ล่วงไปนี่เนี่ยกลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้นฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้า ฮาเลลูยาก็พี่น้องก็วันนี้ก็ผมก็ขอแบ่งปันพี่น้องแต่เพียงแค่นี้นะพี่น้องฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าให้เราอธิษฐานเผื่อ วันนี้ในการที่เราจะ นมัสการพระเจ้าฮาเลลูยาสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะคำวันนี้และบทเรียนที่ข้าพระองค์ทั้งหลายได้เรียนรู้ขอพระองค์ทรงตรัสในใจข้าพระองค์เพื่อที่ข้าพระองค์นั้นจะได้ นำบทเรียนบทความนี้ไปศึกษาต่อขอพระองค์ทรงนำข้าพระองค์ทั้งหลายในวันนี้ให้เข้าใจ ในถ้อยคำที่มาจากพระองค์ไม่ว่าจะเป็นการนมัสการวันนี้ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาเจิมนักร้องนักดนตรีทุกทุกท่านทุกๆคนที่ จะร่วมนมัสการพระองค์วันนี้ขอพระองค์ทรงได้รับเกียรติท่ามกลางข้าพระองค์ทั้งหลายในวันนี้อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน